อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ DV Hunter อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีเท่ๆในการเก็บเอ่อ whirligig saw นะฮะ เดี๋ยวไปดูวิธีการกันฮะ ก็หลังจากที่เราเปิดทางลัดตรงนี้ใน ดี แอล ซี ใช่ไหมฮะ ก็ให้เราพกเอ่อ Blue Elixir มา ซึ่งก็จะเป็น เอ่อสิ่งที่จะอำนวยความสะดวกของเราในการเก็บ whirligig saw แบบเท่ๆ สไตล์ DV Hunter ฮะ อ่ะโอเคให้เราวิ่งออกมาตามทางลัดเนี้ยฮะ ก็หลายๆคนคงรู้อยู่ว่า whirligig saw ก็จะอยู่ในบริเวณที่ใกล้ๆกับตะเกียงตรงนี้ฮะ หรือ เอ่ออยู่ใกล้ๆบริเวณห้องรูทบิดครับให้เรามาบริเวณนี้แล้วก็เริ่มดื่มยา หายตัวตรงนี้ฮะ จากนั้นก็วิ่งฮะ ก็คือมันจะทำให้เราวิ่งไปถึงตรงบันไดที่จะปีนไปสู่สู่ส่วนที่จะไปต่อห้องบอลลูกวิกได้ไวแหละฮะ แล้วก็ทำให้เรา หลบการ โดนโจมตีจากไอเนี้ยได้ฮะอ่าจะโดนแค่โดนยิงฮะ แล้วก็พวกหมาพวกอะไรจะ ไม่สามารถมาเล่นงานเราได้ฮะ ทีนี้จุดที่เราจะใช้เก็บ whirligig saw แบบเท่ๆก็คือเริ่มจากตรงนี้ฮะ อ่ะ อ่ามันจะหายตัวอยู่ก็ต้องขออภัยด้วยนะ อ่ะเนี่ยฮะ เห็นชัดๆแล้วฮะ ทีนี้ให้เรายืนอยู่บริเวณนี้ฮะ ให้หันหน้า ให้หันหน้าไปทางนี้ด้วยนะฮะ เนี่ยคือหันหน้าไปทางนี้ฮะ ตามที่ในคลิปทำให้ดูเนี่ยฮะแล้วก็กลิ้งถอยหลังฮะ มันจะขึ้นไปยืนอยู่บนแต่ขอบขอบหินเนี่ยฮะ อ่ะ เห็นไหมฮะ <laughs> มันก็จะมายืนอยู่ตรงนี้ฮะ ทีนี้ก็ ทำการให้เราหันหน้าประมาณทางอย่างเนี้ยฮะ อ่า ทิศทางเนี้ย แล้วก็ให้วิ่งเข้าไปใน อ่า อย่างเงี้ยฮะ อ่า แล้วคือมันจะไต่ไปกับ อ่า บริเวณ อ่า เหมือนกับริมตรงหินตรงเนี้ยฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันฮะ ว่าเราจะไปเก็บ whirligig saw แบบเท่ๆยังไงฮะ เมื่อกี้ผิดนะฮะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเกิดเราวิ่งผ่านมาไอ้ตรงนี้ได้เราจะสะดวกฮะ อ่ะ เหมือนเดิมฮะ อ่า นี่ฮะ แล้วก็วิ่ง แล้วก็กิ้ง อ่า เห็นไหมฮะ <laughs> เราก็จะมาอยู่ตรงที่เอ่อ whirligig saw วางอยู่ฮะ ก็เป็นวิธีแบบ เท่ๆนะฮะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะทำก็ลองไปทำดูนะฮะ ก็ จะจะ ความสะดวกของเราตรงนี้ก็คือว่า เอ่อจะไม่ต้องวิ่งมาตรงนี้แล้วก็วิ่งวนกลับไปลุยกับไอ้ยักษ์สองตัวนั้นใช่ไหมฮะ <laughs> เห็นไหมฮะ มันก็จะไวขึ้นฮะ อ่าเราก็เก็บ whirligig saw ตรงนี้ใช้ได้ทั้งกับการเอ่อเล่น speedrun เพื่อจะมาเอา whirligig saw แบบเร็วๆฮะ อ่า ก็คือว่าเราไม่ต้องไปวิ่งผ่าน เอ่อไอ้ยักษ์สองรอบแหละฮะ ก็คือเราวิ่งลงไปในแม่น้ำเลือดใช่ไหมฮะ เราต้องเสียเวลาที่จะต้องวิ่งมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งฮะ แต่ว่าเราใช้วิธีนี้ฮะ อ่า ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยฮะ ตอนนี้ยอด sub DV Hunter ก็มาถึง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แล้วถ้าเกิดใครชื่นชอบก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆของผม DV Hunter ด้วยนะครับผม บายครับผม